นี่ครับพี่น้อง ตื่นลงมาจากรถบัส ว่าแม่นรถ อั่น บัสฮอดงานแล้วครับพี่น้อง ยังอยู่หม้องเก่าอยู่ ร้อนว่าซั้นอยู่เทิงรถ โอ๊ย เปียกเบิด ไก่ก็ว่าแม่นฮอดงานแล้วก็เลยสิลงมา หาหม้องหลับหม้องนอน ร้อนหลายพี่น้องเอ้ยอยู่เทิงรถ เปียกเบิด ยังอยู่หม้องเก่าอยู่บัดนี้ สังกะสีก็ยังขน ขึ้นรถขึ้นหยังอยู่ เกิดอิหยังขึ้นพี่น้อง ร้อนก็ร้อน ลงมาแปลนใบลายอยู่ นึกว่าแม่นฮอดงานแล้วติซั้นดอก ร้อนเทิงรถ ปกติไก่เป็นคนลงรถบัสคนสุดท้ายเนาะพี่น้องเนาะ คันบ่ร้อนบ่อ้าวก็บ่ลงรถ มันเมื่อย มันต้องได้นอนแบบ มันต้องพักผ่อนแบบเต็มที่ แต่ปานนั้นก็ยังบ่เต็มที่อยู่ครับพี่น้อง พยายามว่า รถจอดบ้านงานจั่งซี้ก็อยากลงหาหม้องหลับหม้องนอนเย็นเย็นแล้วก็หม้องนอนดีดีเดะพี่น้อง แต่ว่าเทิงรถมันร้อนเนาะ แนวเพิ่นบ่ได้สตาร์ต รถมันก็ร้อนแหน่ ร้อนปานใดก็นอนได้อยู่เทิงรถ ญ้อนว่ายามมื้อคืนบ่ได้พักผ่อนปานใดครับ เพราะว่ายามมื้อคืนไก่ก็มีหน้าที่แบบว่าดูแลจนฮอดสอดแจ้ง ดูแลทีมนักแสดง ว่าแม่นฮอดงานแล้วพี่น้อง ถ้าแม่นแท้บ่ทันได้ฮอด บ่ทันได้ฮอดไสอยู่ ยังอยู่หม้องเก่าอยู่ รถพังเด้อพี่น้อง เพิ่นซ่อมรถอยู่ ยังอยู่หม้องเก่าอยู่พี่น้อง ยังอยู่โดมอยู่คือเก่าอยู่ กำลังซ่อมรถ ว่าแม่นฮอดงานแล้ว ก็สิย่างสิเลาะตั่วบัดนี้มันนอนบ่หลับแล้วครับ มันร้อน รถเป็นหยังนี่แม่ รถเราเป็นหยัง
แป๊บแอร์มันรั่ว
อันใดเกาะ
แป๊บแอร์รั่ว
แอดอิหยังเกาะ
แป๊บแอร์แป๊บน้ำยาแอร์มันรั่ว
โอ
ที่ไป้มันร้อนก็เลย
ซ่อม
ให้เพิ่นเอา
เอาว่าแม่นเราออกแล้วบ่แม่นติ
ก็ออกมานี่ดิ
ออก
ออกมาจอดนี่เลย
เอาเราบ่ทันออกจากงานจักเที่ยแม่นบ่นี่
บ่ไป แม่นค่ะแม่น
โอ้ลูกก็ว่าแม่นฮอดบ้านงานแล้วเนาะ
คือว่าจิออกไป มันเป็นวันอาทิตย์ บ่มีพอดีให้ลาโก้เราโทรให้
ลงมายังอยู่หม้องเก่าอยู่พี่น้องรถเจ้ลำไย
ก็ให้ลูกเต้านอนอยู่นี่ มันไปหม้องอื่นก็บ่มีหม้องนอน
คันแม่นไปหม้อง คันแม่นไปหม้องซ่อมก็สิบ่มีหม้องนอนแม่นบ่ก็สิร้อนก็เลยอยู่หม้องเก่าพี่น้องเอ้ย
แม่นจ้ะ อยู่หม้องเก่า
ใกล้สิแล้วไปละแม่
ใกล้แล้วจ้า
ใกล้แล้วพี่น้อง
ให้นอนให้พากันนอนให้อิ่มมันบ่พากันนอนคุยกันหัวเต้อหัวเตินอยู่
นอนบ่ได้หั้นแหล้วร้อน
ไปมันก็สิร้อนบอกเอาพัดลมมาเปิดรถหั่นดอก
มีไฟเสียบอยู่ติ
มีไฟก็มีห้องน้ำก็มีแม่ว่า
บ่
เอาหม้องสะดวกซั่นเด้
โอ้ย
มันบ่พากันนอนต่อไปสั่งข้าวมากินก็หัว
ติ
กัน
มีกับข้าวขายอยู่ติ
แม่นค่ะอาหารตามสั่งเอาบ่ล่ะนี่มีเบอร์เขาอยู่
มีเบอร์อยู่ติ
ของ40 บาทถูกยังหยังตำส้มแซ่บๆให้
อ๋อ
น้ำขวด5 บาทน้ำเย็น
เออ โทรสั่งเพิ่นเอามาส่งอยู่ติแม่
จ้ามาส่ง
อ๋อพี่น้องดีอยู่มีกินหม้องกินข้าวกินน้ำอยู่
มี เพราะว่าแม่ติดต่อไว้เพิ่นเอามาส่ง3เที่ยว4เที่ยวแล้ว
อืม
น้ำก็ขวด5 บาทง่ายๆ
น้ำก็ขวด 5 บาทขายถูกอยู่โอ้ยกินใกล้แล้วพี่น้องใกล้ซ่อมใกล้สิแล้วแล้ว
จ้ะ ใกล้แล้วแล้วล่ะจ้ะใกล้แล้วล่ะ
นะครับ
มันไปกี่บ่มีหม้องอยู่ลูกเต้าหลายคนมันร้อนก็เลยอยู่หม้องนี้ซั่นดอก
ว่ามัน แม่นครับ
แม่มีสองอันห่ม
อืม รถคุณแม่ลำไย แอร์บ่ดีพี่น้องก็เลยซ่อมไปซ่อมมาแล้วเดะหว่างใดนั่น
มันบ่เกี่ยวกัน
อืม
อันนี้มันแป๊บอันนั้นมัน
มันคนละอย่างกันเนาะ
อันนั้นอยู่ แม่นค่ะ มันป่วยมันก็บ่บอกเราหรอกลูกเอ
แม่น้บ่คือคนน่ะคนป่วยก็ยังว่าเจ็บหม้องหั้นปวดหม้องนี้เดะเนาะ
ยยามเจ็บยาม อืม
รถคุ้มมันสิเป็นก็เป็นโลด
บ่รู้แหล้ว มันยากแต่เอียนี่ล่ะ เป็นแล้วก็มา
แอร์
ฟัดอิหยังไปมันก็ถูสีมันก็แป๊บมันก็แตก
ใกล้แล้วล่ะ
มันตีมาแต่อุบลดิ80 โลเดะนี่
อืม สร้างมาเป็น80กว่าโล โอ้ยเนาะ
เพิ่นว่า70
เดี๋ยว
80 โล
ก็ไกลอยู่เดะนี่จากนี้ไปงานเราก็ได้
130
130กว่าโลอยู่ก็สิประมาณ2 ชั่วโมงกว่า
ต่อไป 2-3 ชั่วโมงกว่า
ค่อยไปเอาความปลอดภัยซะก่อนล่ะอันดับแรก
จ้า
ซ่อมซะก่อน
ให้ลูกเต้านอนแม่ว่าอาบน้ำแลงไปโลดเปียงลูกขึ้นดอก
โอ้ย นอนไปแต่พีเลยติ
อืม
มันสิหลับบ่ล่ะแม่คันบ่ได้ตื่นแล้วบัดนี้
นี่คือเป็นน้ำยาแล้ว
คักอยู่ดอกพี่น้องเอ้ย
เห็นไหม
อัปเดตให้พี่น้องเบิ่งข้อยก็ว่าแม่นแต่ฮอดงานแล้วลงมาแล้วเอาคืออยู่หม้องเก่าซั้นดอกคือเป็นโดมอยู่หม้องเก่าซั้นดอกว่ามัน
โชเฟอร์เปิดอันนั้นเนี่ยครูไก่ลมพัดเย็นๆประตูฉุกเฉิน
อืม เปิดประตูฉุกเฉินให้ข่อยนอนแหละข่อยก็เลยนอนได้บัดนี้ไปปิดประตูบัดนี้ก็ฮ้อนซะแล้วบัดนี้ก็ตึกลงมาว่าแม่นฮอดงานแล้วก็สิหาหม้องหลับหม้องนอนพี่น้องบ่แม่น
ลองแอร์
ก็สินอนเทิงรถได้นั่นอีก พอเราเปิดประตูฉุกเฉินทางข้างให้ก็เลยนอนได้มันก็ทรงเย็นอยู่เดะ
มีหมู่อยู่น่ะสังกะสีก็ฮอดแต่ลือ
สังกะสีก็บ่ทันได้ไป บัดนี้ผัดปิดประตูฉุกเฉินแล้วบัดนี้มันก็ฮ้อนแล้วไกก็ว่าแม่นฮอดแล้วพี่น้องเอ้ยยังอยู่หม้องเก่าคือเก่าคือเดิม สถานที่อยู่หม้องเก่างานเมื่อคืนนี้ นะครับ โอ้ย ว่าแม่นฮอดงานแล้วว่ามันเป็นอิหยังติซั้นดอก ลงรถมาก็แปลนเตือดๆอยู่พี่น้องก็จะอยู่โดมหม้องเก่าวะนี่แหม ว่าแม่นฮอดงานแล้วก็สิว่าหาหม้องหลับหม้องนอนซะแล้ว โอ้ย จั่งซี้แหละเนาะ พี่น้องเนาะมันรถ มัน ฮ้างมันพังมันนี่มันก็บ่ได้บอกเราเดะว่ามันเจ็บมันป่วยคือคนมันบ่มีปากเนาะพี่น้องเนาะคนเราก็จะโอ้ปวดหัว ปวดเขี้ยวปวดฟันปวดขาก็ยังรู้จักเว้าจักว่าอยู่เดะ รถตรวจเช็กสภาพดีที่สุดครับเพราะว่า คน ทุกๆคนก็ยังมีความหวังมีเอาชีวิตฝากไว้กับ คนขับ ไว้กับเจ้าของรถเนาะครับเนาะนี่แหละ ซ่อมเพื่อความปลอดภัย นะครับอิหยังก็เกิดได้ขึ้นทุกเมื่อ เด็กน้อยก็พากันนั่งเล่นเนาะนั่งท่าอยู่ในโดมเต็มอยู่อยู่เทิงรถบ่มีไผอยู่พี่น้องมีแต่ไก่ผู้เดียวเขาพากันลงรถเบิด ใกล้แล้วครับใกล้สิซ่อมใกล้สิแล้วแล้วว่าซั้นคุณแม่ลำไยว่า ก็สิได้เดินทางไปต่อนะครับจังหวัดสุรินทร์นะครับค่ำคืนนี้สาวน้อยเพชรบ้านแพงทำการแสดงอยู่จังหวัดสุรินทร์นะครับ พู้น พากัน นั่งอยู่ข้างในพู้นครับเต็มอยู่ เด็กน้อยอยู่ในเต็นท์พู้น เต็มอยู่ พากันลงรถเบิด มีไก่ผู้เดียวเดี๋ยวบ่ลงรถพี่น้องมันร้อนหลายอ้าวหลาย ใกล้สิแล้วแล้วล่ะ ได้เดินทางกันไปต่อนะครับ อัปเดตให้พี่น้องเบิ่งใกล้ว่าเป็นฮอดงานแล้วลงรถมาจะได้อยู่หม้องเก่า เฮ้ย นอนได้นอนดีคันว่านอนไกลก็ได้เอาจั่งซั้นล่ะครับพี่น้องเดี๋ยวคลิปนี้ฝากพี่ฝากน้องไว้ส่ำนี้นะพี่น้องเนาะเดี๋ยวจั่งพ้อกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ